สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Betta Tip นะครับ ช่องที่จะมาให้ทั้งสาระนะครับ แล้วก็ความบันเทิงสอดแทรกนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง 4 หัวข้อนะครับ 4 หัวข้อที่ คนที่เป็นเซียนปลากัดเนี่ยเขาทำกันนะครับ แต่มือสมัครเล่นนั้นไม่ทำกัน นะครับ มันมีความแตกต่างยังไงบ้างนะครับ 1ข้อ1เลยเนี่ยคือหาปลาที่เก่งมาเลี้ยงนะครับ ก็อาจจะมีคนเถียงเนาะว่าเอ้าฉันก็หาปลาเก่งทุกคนก็หาปลาเก่งนั่นแหละแต่การหาแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า อย่างคนที่เขาเป็นเซียนจริงเนี่ยเขาจะหาปลาที่เก่งจริง ๆนะครับ ถ้าเขาไม่ได้จากพรรคพวก เขาก็ต้องไปสรรหามาแพงก็จะซื้อนะครับ ไกลแค่ไหนเขาก็จะไปเอามาให้ได้นะครับ คือปลาที่เก่งจริง ๆนะครับ ไม่ใช่ว่า เขาบอกว่าเก่งแล้วเราก็ไปซื้อมาเขาต้องเก่งแล้วเห็นกับตานะครับเขาถึงจะเอามาเลี้ยงนะครับ แต่สำหรับปลาที่อาจจะไปหามาโดยที่แบบว่า ยังไม่รู้ว่าเก่งไม่เก่ง อันนี้เขาจะทดสอบในบ้านก่อนนะครับ เพื่อให้เห็นว่าเก่งจริง เขาอาจจะยังไม่ได้เลี้ยงมากมาย แค่หมักแล้วก็ขึ้นมาพาน2 วันแล้วก็เลี้ยงทดสอบดูอันเนี้ยคือก็เป็นขั้นตอนหนึ่ง แต่ถ้าต้องออกเลี้ยงกัดจริง ๆ เพื่อไปสู้กันในสนามจริงๆเนี่ยเขาจะหาปลาที่เก่งมาเลี้ยงนะครับ เพราะฉะนั้น ปลากัดที่เก่งเนี่ยมันก็อาจจะมีราคาสักหน่อยหนึ่งนะ ถ้าเราไม่มีพรรคพวกเราจะต้องซื้อมันก็ต้องมีราคาที่สูงนะครับ แต่ การที่เราเอาปลาเก่งมาเลี้ยงเนี่ยปลาที่ดีมาเลี้ยงเนี่ยโอกาสที่มันจะอยู่ ในแดนบวก หมายความว่าเราไปกัดเนี่ยมีโอกาสชนะ มันมีสูงมันจะคุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายออกไป นะครับ แล้วก็นอกจากที่ว่าเราจะชนะแล้วเรายังได้เรื่องของชื่อเสียงกลับมาด้วย นะครับ ข้อที่1นะครับหาปลาที่เก่งมาเลี้ยง ข้อที่2นะครับข้อที่2คือเลี้ยงครั้งละหลาย ๆ ตัวนะครับ อย่างน้อยต้องมีสัก6ตัว นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ปลาเนี่ยความสมบูรณ์มันไม่เท่ากันทุกตัวหรอก บางตัวสมบูรณ์มาก บางตัวสมบูรณ์น้อย เพราะฉะนั้นนะครับ คนที่เป็นเซียนจริงๆเนี่ยเขาเลี้ยง 6-7 ตัว แล้วเขาไม่ได้ออกกัดทุกตัวหรอกนะ เขาจะเลือกตัวที่สมบูรณ์จริงๆ อย่างเช่น 3 ตัวหรือ 4 ตัว เท่านั้นที่จะออกไปกัดที่เขามั่นใจว่ามันสมบูรณ์มันสู้เขาได้ไม่แผ่วปลายท้ายน้ำไม่หมดแน่นอนอะไรเงี้ยเขาจะเลือกปลาประเภทนั้นออกไปกัดเนาะ มาถึงข้อที่3นะครับ ข้อที่3นั่นคือ ต้องปั้มคัดปลาต้องปั้มเช็คปลาก่อนจะออกนะครับ ไม่ว่าปลานั้นอาจจะเคยเก่งนะเช่นว่าเราจะออกกัดวันอาทิตย์วันพฤหัสเนี่ยเขาเก่งมากเลยโหกัดมา5ตัวไม่แพ้เลย ไม่ใช่ว่าวันอาทิตย์เขาจะยังเก่งเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะครับ ปลาเป็นสัตว์ที่มันมีขึ้นมีลงเนาะวันพฤหัสเขาดีวันอาทิตย์ก็อาจจะไม่ดีก็ได้ เพราะฉะนั้น ก่อนจะกัดเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยเย็นวันเสาร์เนี่ยหรือเช้าวันอาทิตย์เนี่ยเราต้องปั้มเช็คนะครับ เอาตัวที่เราเลี้ยงที่มันไม่ที่เรามองว่าสมบูรณ์น้อยที่สุดนะครับ อย่างที่ผมบอกไปในข้อที่2เนาะว่าเขาเลี้ยงทีละหลาย ๆ ตัวใช่ไหมแล้วก็เลือกตัวที่สมบูรณ์ที่สุดออกไปกัดนะครับ ส่วนไอ้ตัวที่เรามองว่าไอ้บางตัวเนี่ยความคึกคักหรือความสมบูรณ์การก่อบอดเนี่ยมองว่าน้อยตัวพวกนั้นแหละครับเราจะเอามาเช็คเขี้ยวดูว่ายังเขี้ยวดีเหมือนเดิมไหมครับเพื่อเป็นการเช็คว่าเราควรจะออกไม่ออกนะครับ ถ้าปลาลดเราก็ไม่ออกเลย ครับปล่อยเข้าไปก่อนนะครับแต่ถ้ายังดีเหมือนเดิมอันนี้เราก็ลุยนะครับ จำไว้นะครับถ้าเราเสียดายปลาเราก็อย่าเสียดายเงินนะครับถ้าเราเสียดายปลาเราไม่ปั้มคัดปลาออกไปมีความเสี่ยงสูงนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องเงินคุณก็ไม่ต้องเสียดายนะครับแต่ถ้าเสียดายเงินในกระเป๋าเสียดายศักดิ์ศรีเสียดายชื่อเสียงนะครับก็ต้องปั้มเพื่อให้รู้ว่ามันยังสมบูรณ์ดีเหมือนเดิมไหมนะครับแล้วจึงจะออกนะครับ ต่อไปข้อที่4นะครับ4ข้อที่4เนี่ยคือ จะไม่ยอมเสียเปรียบนะครับ เราอุตส่าห์หาปลาเก่งมาแล้วเลี้ยงมาก็เหนื่อยแล้วครับลงทุนทั้งอาหารทั้งเหยื่ออาจจะมีบางคนใช้ยาด้วยอะไรด้วยเนาะโอเค ส่วนเนี้ยเราเหนื่อยมามากแล้วเราทุ่มเทมา 2-3 อาทิตย์เนี่ยพอถึงเวลาไปจริงๆเนี่ยอย่ายอมเสียเปรียบครับ ไม่ใช่ว่าโอ้ยเพื่อนท้าหน่อยเขายั่วยุหน่อยยอมเสียเปรียบเขากัดอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ ไม่สมควรอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ช่วยปลาเนี่ยปลาก็คงช่วยอะไรเราไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นเรื่องของการได้เปรียบเสียเปรียบ อย่านะครับไม่ใช่ว่า คิดว่าเอ้ยแค่3กิ๊ก5กิ๊กปลาเก่งอ่ะยังไงมันก็ชนะได้อันนี้ไม่ได้นะครับเก่งเล็กนะมันสู้เก่งใหญ่ไม่ได้นะครับต้องตระหนักเอาไว้เสมอว่าทุกคนหาปลาเก่งมาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเก่งเล็กก็ อย่าไปหาสู้กับเก่งใหญ่นะครับนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดสาระนะครับดีๆแบบนี้เทคนิคดีๆแบบนี้ในการเลี้ยงปลากัดในการอยู่ในวงการปลากัด อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วกดติดตามไว้ด้วยทุกๆครั้งที่มีคลิปดีๆนะครับเราจะส่งคลิปไปที่มือถือของคุณในทันทีนะครับการกดติดตามไว้เพื่อเป็นการที่จะไม่พลาดการรับชมนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ